มวกเหล็กเรานี่เป็นเมืองโคนมค่ะเชือกมัดฟางนี่ที่มาที่ไปก็คือนำฟางมาเลี้ยงวัวแล้วเราก็เอาเชือกจากที่มัดฟางที่ว่าเป็นวัสดุที่ทิ้งแล้วเราก็นำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อลดโลกร้อนและลดขยะเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับในครอบครัวในชุมชน
อาชีพเดิมผมเป็นเกษตรกรทำสวนยางพาราครับ ข้างสวนผมจะมีต้นมะพร้าวเลยคิดว่าจะทำประโยชน์มันได้ยังไงกับมะพร้าวนี่ผลิตภัณฑ์แรกๆผมที่ทำดูคือเป็นโคมไฟกะลามะพร้าวครับ
เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้ทำไข่ดองแค่เย็บผ้าไม่มีอะไรเลยหนี้ท่วมหัวเลยตอนนี้ที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองจะเป็นไข่ดองนม
มันเริ่มจากแค่แม่คนนึงอยากจะทำอะไรให้ลูกกิน ถ้าเราเริ่มจะทำอะไรนะคะ เรามองก่อนว่ารอบๆตัวเราอ่ะมันมีอะไร เราเริ่มจากสิ่งนั้นนะคะ
แต่ก่อนเราไม่มีการตลาดไม่มีการวางแผนพอเราอบรมแล้วเรารู้จักการวางแผนพัฒนาลวดลายพัฒนาการขายพัฒนาบุคลากรขยายตลาดให้กว้างขึ้นมีการขายออนไลน์เพิ่มขึ้นโฆษณาสินค้าของเราแบบต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ลูกค้าลืมสินค้าของเรา
ต่อมาได้มีโอกาสเข้าไปอบรมโครงการพลังชุมชน ก็นำความรู้จากโครงการมาใช้ก็คือผมต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ ผมเลยหันมาสร้างงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่เพื่อเพิ่มมูลค่ามัน
อาจารย์ก็บอกว่าทำไมเราไม่ทำอะไรที่มันเป็นอัตลักษณ์ของเราเอง ความคิดนั้นก็คือไม่เคยมีใครทำเนาะไข่ดองนม กลับมาก็เลยมาลองเลย ทดลองใหม่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เป็นสูตรของเราเอง ตอนนี้จดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว
พอมาเข้าโครงการเนาะทำให้เราพัฒนาสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยจากแพ็กเกจที่มันเป็นถุงหรือว่าเป็นกระปุกพลาสติกธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นกระปุกที่มาตรฐานมากยิ่งขึ้น มีฝาฟอยล์มีฝาปิดอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเราต้องถามก่อนว่าลูกค้าต้องการสินค้าประเภทไหนแบบไหนขนาดเล็กใหญ่สีสันแล้วเราก็ทำตามความต้องการของลูกค้า
ตอนที่เย็บผ้าเดือนหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ประมาณ 4-5,000 ตอนนี้ได้เดือนหนึ่งอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาท เป็นความภูมิใจของคนคนหนึ่งที่คิดว่าชีวิตเนี้ยไม่มีปัญญาใช้หนี้แน่ แต่ก็หมดหนี้ได้เพราะไข่ดองนม
ทุกคนยังมีความหวังนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในชุมชนที่หยิบหาได้ง่ายเราสามารถนำมาประยุกต์ดัดแปลงเป็นสิ่งของได้และเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเราได้ค่ะ